สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆทุกคนครับ นะครับ วันนี้ได้เวลา รอบดักปลานะครับ ที่เดิมนี่ครับ นี่ครับ เราจะมาดูรอบ ครับดอกใหญ่ปลาซิวเยอะมากครับปลาซิวตัวเล็กๆ เพื่อปลาซิวหน่อยโอ้หลาย อันนั้นจามมองเพื่อนครับนี่ครับ ส่วนผมจะมา ยามรอบ ครับดูรอบดักปลาของผมนะครับ นี่ครับ นี่ครับเมื่อวานนี้มาตอนเย็น ไม่ถูกนะครับ นี่ครับ โอ้ได้ปลาดุกไว้มือนี้ ได้ปลาดุกครับเพื่อนๆมาได้ปลาดุกครับ นี่ครับปลาดุก ก็หอยนะครับนี่ครับ มาก็มาด้วยนะครับ เอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวไปดูรังถัด ต่อไปนะครับ
มาดูหน่อย
นะ <laughs> ซ้ำนั่นแล้ว นะครับเห็นว่าไปการยังไงปลาดุกตัวนี้หน่อย
ดูเอียน
อันนี้น้ำลึกนะครับ
ดูเอียน ว่างเลย
นี่ได้ปลา
พ่อก็ได้
กระดีครับปลากระดี2ตัวกับหอย
ดิ
ครับ
จริงเนี่ยตัวนี้
ปลาดุกวะ พี่ถ้าไปปิ้งให้มัน ครับ มาดู อีกหลังหนึ่งครับ หลัง แบบนี้ไม่ค่อยเข้าครับ ผมเคยใส่ลงคลิปที่แล้วก็เข้าตัว2ตัวตัวเล็กๆนะครับรอบแบบนี้ไม่ค่อยเข้า
ว้ายตุ่มว่าไปเขาก็ได้ไปจ้อย
นี่ครับ
เอาเงี้ยไว้แล้ว ไฟเบิด ไปมาแว่นเลยเฮียลงเฮียลง ตุ่มได้อยู่ตัว เห็นนี่ได้ถุงยางอยู่หัดเต้นกลางกลางอยู่หัน
ปิดไว้ครับ ย้ายที่ใส่ครับตัวนี้ ใส่2 วันแล้วไม่ถูก
ใส่รออันนี้ก็แม่นบ่ นี่รอหน้ายายไข่รอหน้าไฟจริงนี่
เดี๋ยวผมเอาปลาออกก่อนนะครับ
ใส่รอนี่ล่ะ เห็นในถุงแยงมันอยู่หั่นได้อยู่เด้อเต้นจ้างๆหั่น
ครับ ปลา นี่ครับ ได้ปลาดุกแล้วก็ปลากระดี สองสามตัวนะครับ นี่ครับ ได้หอย หอยเนี่ยผมก็จะไป ทุบ ให้มันละเอียดให้ปลากินนะครับหอยเนี่ย นี่ครับหอย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นี่ครับ เอ๊ะเอ๊ะ เรียกมาครับ นี่ครับ นี่ปลา นี่ครับ น้ำไหลครับนะครับ น้ำไหลลงไปข้างล่างโน่นครับมีร่องน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ โน่นครับ มีปลาเยอะนะครับ ครับ ตอนเช้านะครับ <coughs> สวัสดีตอนเช้า นี่ข้าวครับข้าวกำลังตั้งท้องนะครับ นี่ครับ มีปลานะครับในนาข้าว พอน้ำลดมันก็จะลงไปดองใหญ่นะครับตรงที่ผมใส่รอบดักปลาเนี่ย นี่น้องหมาผมนะครับ ที่ผมเคยลง คลิป Facebook เดี๋ยวก็ YouTube แต่ตอนนี้ Facebook ผมไม่ได้ลงแล้วนะครับ ลงแต่ YouTube เพื่อนๆที่น้องใครติดตามผมก็ ดูคลิปของผมไปดูได้ที่ช่อง YouTube ผมนะครับ แต่ผมกด แชร์ไปที่ Facebook นะครับ นี่ครับ เหลือตัวเดียวครับ ตายหมดครับ มีทั้งหมด3ตัวนะครับ แล้วก็มีทั้งหมดก็5-6ตัวครับ ที่เหลือก็ให้ พี่น้องเพื่อนเอาไปเลี้ยงนะครับ ผมเลี้ยง3ตัว ตายเป็นโรคนะครับ ไม่ใช่ ตายเพราะรถเหยียบนะครับ อันนี้เป็นข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้าดำปักดำเอานี่จะ ออกพร้อมกันนะครับ ข้าวจะถอกพร้อมกันนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าหวานเราเนี่ย เดี๋ยวตัวออกไม่ออกนะครับไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ผมลงคลิปให้ เพื่อนๆพี่น้องดูตั้งแต่ตอน ปักดำนะครับ นี่ครับ ก็ไปดูย้อนหลังได้ครับ ตอนปักดำนาใหม่ๆครับ ตอนไถแล้วผมลง ตั้งแต่ ยังไม่ได้ดำนานะครับ นี่ครับ ปลาเยอะเหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่เป็นข้าวเหนียวนะครับ ปลาก็เยอะเหมือนกันนะครับนี่ครับ วิ่งไปวิ่งมานะครับตอนจับปลา ตอนมันน้ำขอดแห้งรวมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมลงคลิปให้พี่น้องดูนะครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวครับ ที่ผมซื้อมา แต่เขาใส่ข้าวเหนียวเตี้ยนะครับนี่เตี้ย อันนั้นสูงไม่เหมือนกันนะครับเตี้ยสูง คนละสายพันธุ์ นี่ครับคือข้าวหวาน ข้าวหวาน เห็นไหมครับ ตัวออกก่อน นี่ครับ ปลาครับ นี่ครับไม่พร้อมกันครับ แต่ถ้าไม่มีหญ้านี่มันก็งามนะครับ หญ้าเยอะ ตัวนั้นไม่มีหญ้านะครับ เพราะว่าปักดำหมด นะครับ แต่มันเป็นดินใหม่ครับ ใช้รถแมคโครมาขุดลอกหน้าดิน เก่าไปนะครับ นี่ครับออกไม่พร้อมกันตรงนี้ก็ ออกหมดแล้ว แต่ตรงกลางนี่ยังไม่ออกก็มีนะครับนี่ครับ เวลาเก็บเกี่ยวมันก็จะไม่พร้อมกันนะครับทีนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับพี่น้อง ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ ที่แชร์ให้เป็นกำลังใจของผมนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ